ศรัทธาหมายถึงอะไรศรัทธาสัมปทาหมายถึงการมีศรัทธาในตถาคต เชื่อว่าพระองค์ตรัสรู้และคำสอนของพระองค์สองอย่างแค่นั้นเอง แต่ชี้มาที่พระเจ้าพระองค์เดียว ไม่ชี้ไปที่พระธรรมและพระสงฆ์ชี้มาที่พระพุทธเจ้าศรัทธาสัมปทา ต้องเชื่อว่าพระเจ้าตรัสรู้จริงและมีคำสอนประเสริฐจริง นี่ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองศีลชี้มาที่ไหนศีลห้า ศีลห้ามาตรฐานเรารู้กันอยู่แล้ว ทำให้บริบูรณ์ ศรัทธาแล้วศีลแล้วสุตตะ คำสอนของตถาคตพุทธวจนะ วจนะแปลว่าคำพูดพุทธะเป็นชื่อของพระพุทธเจ้า พระเจ้าทรงบัญญัติคำนี้ด้วยพระองค์เองว่าอนุชานามิภิกเวสักกายนิรุติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตน ศรัทธาศีลสุตตะจาคะคืออะไร บอกไปแล้วเมื่อกี้จาคะให้ทาน วางจิตถูกต้องละความตระหนี่ จบแล้วแค่นี้นะ สุดท้ายข้อที่ห้าปัญญาคืออะไรสองนัยยะ นัยยะแรกคือการละนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคืออกุศล กามฉันทะ นะอ่าพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นี่ห้าอย่าง หรืออกุศลสามอย่าง กามพยาบาทเบียดเบียน ทิ้ง นะ ปัญญาจะเกิดปัญญาทุกประเภทจะเกิด นะ นัยยะที่สองของปัญญาคือการเห็นอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สิ่งที่เราท่องเมื่อสักครู่นี้สัจชายะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ปฏิจจสุบาทลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของความตายและความดับไปของความตาย คือข้อที่สองกับข้อที่สามของอริยสัจสี่ ทิ้ง นะ ปัญญาจะเกิดปัญญาทุกประเภทจะเกิด นะ นัยยะที่สองของปัญญาคือการเห็นอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สิ่งที่เราท่องเมื่อสักครู่นี้สัจชายะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ปฏิจจสุบาทลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของความตายและความดับไปของความตาย คือข้อที่สองกับข้อที่สามของอริยสัจสี่ เวลาพระผู้มีพระภาคทรงตรัสอริยสัจสี่อย่างละเอียดเนี่ยสมุทัยพระองค์จะใส่ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเข้าไป นิโรธจะใส่ปฏิจจสมุปบาทสายดับเข้าไป เต็มพระสูตรเต็มพระสูตร นี่คืออริยสัจสี่ แบบเต็ม นั่นคือเหตุเกิดความตายเหตุดับความตายนั่นเอง พระองค์ตรัสรู้เรื่องนี้